สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ทิพย์ได้นำ 45 รายชื่อเล่นลูกสาว เพราะๆน่ารักชุดใหม่มาแนะนำค่ะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรายชื่อใหม่ๆกันค่ะ เชิญรับชมค่ะ ควีน นุดา แพมแพม รีนา นุดี เมเม่ ออเดร พรีม พริซซี่ ลีลา เดวี่ บูเก้ วิเวียน วีนา ไลลา เรเน่ เทวี เทย่า เทพี ยาดา ยาหยี ชีวา พิม พิน แพร พราว ดาด้า กิฟซี่ นาย่า ลินดา ดาริน รุรา ปราง ปอแก้ว อิงออน จุ๊บแจง นินา มณียา มุกดา วลัย ทอรุ้ง ไพริน น้องขวัญ น้องแก้ว น้องรัก ค่ะ ชมกันผ่านไปแล้วนะคะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์และกดไลค์กดแชร์ กดติดตามรายชื่อใหม่ๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ